สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะสวัสดี FC ทุกท่านเนาะ ตอนนี้ก็ <coughs> กำลังเดินทางนะฮะเพื่อที่จะ พาน้องไอเดียนะไปหาหมอนะครับผม นะวันนี้ก็ นะ น้องมาต่อยก็ถือโอกาสเนาะ ไปกับพ่อเลยนะครับ ไปที่เตางอยนะครับพี่น้อง FC ไอเดีย พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
<laughs> เมื่อคืนนี่นอนโอเว่นเลยบ่
ฮะ
พัดมีดีๆกีมเสียงกิมกีม
สวัสดีครับ
ครับ
มาต่อยสวัสดีครับนี่มาต่อยนะ
ยึดมุกแม่มา
<laughs> ใช่ เอานะครับพี่น้องวันนี้นะ เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะทันคิวหรือเปล่าได้คิวหรือเปล่าเนาะ ตอนนั้น เราไปกี่โมงนะลูก
8 โมงถึง
8 โมง เขาคิวกี่คนไม่รู้เนาะ ต้องรีบไปนะครับพี่น้อง FC
เขาจำกัดแค่ 50ไม่เป็นประเด็น
<coughs> นี่ ก็จะพาน้องไอเดียเนาะไปทำฟันนะครับพี่น้องนะ เพราะว่า ก็โตแล้วเนาะอายนะ <laughs> ยิ้มยิ้มสิ ยิ้มแฉ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวฟันผุเนาะเดี๋ยวฟันหลอ นะ เดี๋ยวเป็นไอ้ พี่นะพี่บุ๋มนี่วะ <laughs> ถอด
ขนาดเราไปซื้อฟันปลอมมาแล้วเราก็เอ็ดฟันปลอม
อะไร <coughs> เมื่อคืนนี้ก็อยู่ดึกไปหน่อยเนาะ มาดู เลี้ยง นะ ชาวบ้านเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่สาววัยต่อแตะนะ ทำการเลี้ยงผีนะครับพี่น้อง
ใครที่เชื่อที่พี่
เนี่ย
ว่า ใครที่เชื่อ
เพื่อนยายเหย็น
เอาเขาไม่ได้เอ็ดยองเรียนเก่า
โอ้วันนี้มันเป็นครึ้มๆยังไงไม่รู้เนาะ
หมอกที่ลง
ครึ้มหนาวครับ FC ไม่ใช่ครึ้มฝนเนาะ ครึ้มหนาวนะครับ นี่ ไอเดียเป็นไงนอนหลับไหมเมื่อคืนนี่
หลับครับ
หลับเนาะ แล้วจะ ทำฟันเสร็จ ถ้าได้ทำฟันวันนี้เราไป ซื้ออะไรนะ
เน็ตตะกร้อ
ซื้อเนตตะกร้อบ่ มันมีขายที่ไหนมาต่อย
เน็ตตะกร้อนะ เน็ตตะกร้อมันรู้สึกว่าในซุปเปอร์ถูกมันไม่มีแล้วเขาไม่เอามา
ซุปเปอร์ถูก
มันจะมีแต่ลูกตะกร้อถ้าเดินหาดีๆก็น่าจะมีอยู่
เนาะ มันต้องอยู่ในเมียง
ร้านขายอุปกรณ์กีฬาไงร้านขายเสื้อร้านขายฟุตบอลอะมี
เนาะ เออมันต้องเข้าสกล เดี๋ยววันไหนที่พ่อเข้าสกลเดี๋ยวพ่อ ซื้อออกมาให้ นะก่อนอื่นต้อง ซื้ออะไรนะ ซื้อตะกร้อเนาะ ซื้อตะกร้อซื้อโบเล่ซื้อฟุตบอลบ่ เอาครบเซตเลยบ่ <laughs> ไอเดียก็เอาไปบอก เพื่อนๆแล้วเนาะ เพื่อนๆเพื่อนๆจะมาไหมลูก ฮะ
มา
มาไหม
มาครับ
นี่ <coughs> โอ้วันนี้เป็นหนาวๆเนาะ ครึ้มแต่เช้าเลยนะฮะ
วันนี้มันไม่หนาวนะมันเย็นพอดี
เย็นบ่ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้อง
แต่ว่าวันก่อนๆนะ
FC โอเคครับคลิปนี้ก็ น่าจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้อง นะครับ ก็จะพาน้องไอเดียนะฮะ ไป หาหมอนะครับ เพื่อที่จะไปอุดฟันนะครับพี่น้อง ก็ ไม่รู้ว่าจะทันได้คิวหรือเปล่าเนาะ เจอกันใหม่ครับทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์รถใคร ดูโฆษณาช่องช่างพงไอเดียชาแนลด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ